ต้องใช้ ปืนที่อยู่ในหมวดหมู่ของปืนพกเท่านั้นรวมถึงโมซัมบิกด้วยนะถ้าถ้าเราไม่เจอปืนอะไรที่ไม่ที่ไม่ใช่ปืนปืนพกก็ถ้าเราถ้าเราไม่เจอปืนที่เป็นแบบปืนพกก็ใช้หมัด แค่นั้น
ไป
พี่พี่จะไม่ยอมแพ้ชินพี่จะไม่ยอมแพ้นะพี่
เราจะไม่ยอมแพ้
เราจะไม่ยอมแพ้เราเพราะว่ารอบนั้นเรายังทำได้ที่หนึ่งเลยอ่ะเรายังเราจะไม่ยอมแพ้นะ ไม่ยอมแพ้แน่นอน
แล้วพรุ่งนี้คอนเทนต์แรกเล่นสไนอย่างเดียวเหรอ
เฮ้ยเอ้ยเส้นสนอย่างเดียวเราทำจนแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาจนแบบว่าไม่มีอะไรเลยอาวุธหมดทุกอย่างอ่ะแล้วเราค่อยไปเน้นที่
กี้
gameplay นี่แหละ
มันก็เป็นประเภทซองอะโมซัมบิกก็นับนะ
ใช่มันติดกันนะ ใช้กระสุนสอง คืออะไรวะคืออะไรวะพี่
เอ่อประตูประตูประตูช่องลับไง
ถ้า เปิดทำ
เฮ้ยไอเนี่ยปืน Annihilator มันเป็น เอส เอ็ม จี เป็นปืนพกนะ ดูรูปร่างมันยังไงกันแน่
ไม่ไม่ไม่มันเหมือนเวกเตอร์มากกว่า
ไม่มันคือมันคือ เอส เอ็ม จี หรือว่าปืนพก
เอ็ม จี
เอส เอ็มจีใช่ป่ะมันก็
เอ็มจี
นี่ไงได้ละได้ละ
ไม่เก็บมันก็เก็บมันก็เก็บไม่ได้
ผมได้
ยิงให้น้อยพากู้บอล
โอ
ยิงพากูบอลให้น้อย
ผมไม่ผมไม่สามารถเก็บได้พี่ผมใช้แต่ปืนพก
ผมจะเป็นจอห์นวิก
เราไม่สามารถเก็บได้ <laughs> เป็นประจำวิกใน Apex Legends ที่อยากให้มาอัปเดตใหม่แบบปืนแบบว่าเป็นปืนพกอะแต่แต่แบบว่าให้แบบว่า comeback อะ
เออ
<laughs> ชินรู้ว่าพี่ได้อะไร
มันไม่รู้
โมซัมบิเฮีย
อ่ะฮะ
พี่พี่คือตอนนี้พี่มีแค่
เออวิงแมนได้อยู่
เฮ้ยนี่ไงได้พี่ดิวได้ อาร์ อี อะ แทบเกือบจะครบอ่ะเนี่ย
พี่ยังไม่ครบเลย
ผมมีมันเรียกว่าชิ้น
เฮ้ย
อ้า oh shit fucking hell no man
หรือว่าอะไร เห็นอะไรกันบ้างยังไม่เห็นเลย
เห็นเห็น
ไม่เดี๋ยวไปหยอก
ข้างบนเหรอ
ไม่มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนผมผมดูได้อยู่
ไม่ข้างล่างตีหนึ่งข้างบนตีหนึ่ง
เฮ้ย
ฮะใช่เหรอ
ฮัลโหล
เออเจอสองตีเลย
โอ้ตายวะ
บ้าแล้วบ้าแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
โอ้ โอ้
ชินชินสแกนสแกนหน่อย
แล้วได้
เฮ้ยชินชินมันใช้ Wingman อ่ะมันมันได้เปรียบพี่
เจออยู่สองตัวเจอสองตัว ข้างบนขึ้นไหมขึ้นไหม พี่ไม่ขึ้น
เออพี่พี่กำลังตายพี่พี่ลงผมลงผมลงผมลงชินลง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  ปล่อยให้มันใช้ ulti มุ ulti ฟรีไม่ใช่ Wingman ไม่ใช่ Wingman
มันไล่มันไล่มันไล่หลัง
ลอมลงมาลอมลงมา
ไม่ใช่ Wingman
เข้าบ้านเถอะเข้าบ้านเถอะ
อันจะปีนเออเข้ามาเข้ามาเข้ามา
แวะดูก่อนมีอะไรให้เก็บ
มาแล้วมาอ๋อ
ชินสแกน
อย่าเลยพี่เราเก็บไว้ก่อน
ปิดประตู
แบบประชันชิดจริงๆอ่ะค่อยใช้ หามุมแอบก่อน
เจอโมซัมบิกกูแน่
สู้ เฮ้ยพี่
โมซัมบิของแค่เฮ้ยชินเราเอารีรียิงเจาะเกาะก่อนแล้วเข้าโมซัมบิยิงตอกเนื้อดิ
พี่พูดงั้น แต่ผมไม่ลิงหมดผมน่าจะ
เฮ้ยขึ้นข้างบนเหรอ
น่าจะถือแบบรีสองอัน
เฮ้ย อ่าได้ได้เปิดต้องการแล้วมา ได้เขาอัพต้องการแล้ว
ได้ได้เหรอครับ
ไอ
สแกน
ของเนี่ยไอ
ไปละเคลียร์ละเคลียร์ละมันมาละ
ลูกกะโหลกอะไหน
มาแน่แถวนั้น
สแกนที มาแล้ว
ด้านนอกด้านนอก
เออด้านนอก
โอ้โห
มันดูหลอนหลอนพวกเราหลอนมากเลยตอนนี้
มันจะมาประตูนี้นั่นไงว่าแล้ว มาเป็นไฟ
ให้เออ
สู้ๆทุกคน
โอ้เชิดเกาะผมแตก
ไอ้อะ
เอาเอาเห็นพี่ เนื้อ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 จะดาวแล้วจะดาวแล้ว
โอ้
เออ
ย
อย่ายอมแพ้ทุกคนอย่านะเราต้องทำให้ได้ปืนพกอะ
โหยาก
มันต้อง มันต้องเฮ้ย
ยังปรับตัวไม่ทัน
มันต้องมีสักครั้งหนึ่งขนาดเราลงมาเก็บปืนอะไรก็ได้อะไอชินมันเก็บแบบมันเก็บได้แค่ไม่กี่อย่างยังแบบเบอร์เลยยังชนะ
ใคร
ชินอะตอนนั้นอะที่เราชนะเราเก็บปืนอะไรก็ได้มา
อ๋อ แอะพอมือแซมบิกอะนะ
<laughs>
อ๋อชนะชนะพอโมซัมบิก เมื่อกี้ถ้าผมไม่แม็กนะผมยิงมือก่อแตกเนี่ยผมยิงโดนทุกนัดอะก่อแตกแล้วอีกนิดเดียวตาย
เฮ้ยแต่ปืนมันไม่ดีเลยมีอ่ะมีปืนมันไม่ดีจริงๆ เออแต่แต่พี่รู้สึกว่าการที่เราทำคอนเทนต์นี้มันก็ดีนะมันทำให้ปืนที่เราหยิบมาแล้วไม่กล้ายิงอ่ะแบบเพราะมันแบบเราคิดว่ามันกากอ่ะแต่มันก็ไม่ได้กากอย่างที่เราคิดอ่ะ ใช่ไหม
อ๋อ
เข้าใจป่ะแบบเราเราหยิบมาใช้อ่ะแต่ปืนมันแบบ ยิงยิงออกไปแล้วอ่ะบางครั้งอ่ะพียี่สิบยี่สิบอ่ะดูเหมือนกากๆนะถ้าใส่ตัว Hammer Point เข้าไปมันจะแบบ
เหมือน เหมือน เหมือนแบบปืนไม่เคยเล่นแบบได้ที่ตลอดคนละกล่องเลยมั้ง
ใช้ได้อยู่ อืม โอเคพี่เอากล่องเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอากล่องนี้
โอ้โห
เฮ้ no พียี่สิบยี่สิบแบบ double ผมลงไปข้างล่างละ ไปข้างล่างมีกล่องนะทุกคนมาเอาไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
โอ้ โอ้ยยิงกันอยู่ข้างหน้า
ในเมืองในเมือง
เอาปะล่ะ
เอาหมดกันไปได้ปะ
โอเคปะ
เฮ้ยเหลืออีกสิบสอง squad
แต่ไงแต่ไงถอย โอ้โหเสียง
มันอาจจะโลอยู่ก็ได้ตอน
โอ้โหมันยิงปืนกลไอ้ตัวปืนกลยังไงวะแล้ว
เสียงอันตีของแลมพาร์ด
ยูเวอร์ชันเหรอ
ไม่เสียงอันตีของแลมพาร์ด
แลมพาร์ดคืออะไรวะพี่
ตัวละคร
เป็นตัวปืนกลหนักอะ
อ๋อ
ตัวตัวที่มันที่มันใช้
อ๋อแลมพาร์ด
ตัวตั้งป้อมอ่ะ
อืม อยู่หน้าเลยเนี่ย
ใช่ไงปะไป
ไปลุยพร้อมมานานแล้ว
โอ้พร้อมแล้วเหรอพูดอย่างนี้ที่ไรในคลิปผมจะต้องจัดไว้ตอนตัดตอนที่เราแบบขำกันไม่ขำก็ร้องอาร์ต
ในนี้มีอะไรไหมเนี่ย
สองอย่าง
ไอไอสี่ห้าวะ
อยู่ เฮ้ย
เฮ้ยเสียงตีนเสียงตีน
มาละ นั่นไง
ขวาขวา
วิ่งวิ่งขึ้นไปวิ่งเอาวิ่งออก
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้วโอเคแวะเก็บของ
ดักหน้าดักหน้าดักหน้า
สี่สิบเจ็ดเกาะเทาเกาะแตก
แวร์แวร์
โอ้ยเหี้ยไม่โดนเลย หนีมันหนีมันหนี
โอ้ มันต้องมีเพื่อนอีกเพื่อนดูเพื่อนมันหน่อยดิ
เอาแล้วเพื่อน ผมได้ยินเสียงเพื่อนมาแน่
หลังหิน
ได้ยินเสียงเพื่อนมาแล้ว
แย่
ผมมีมันเกาะแตกนะพี่น่าจะฮิวอยู่
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีตัวมีตัวมามีตัวมาตัวโล
โอ้เกาะทองนะเฮ้ยไม่ใช่เกาะเกาะม่วงเกาะม่วง สี่สิบเอ็ดเกาะแตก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 
เดี๋ยวเอาเพนไปไหนหรอวะแถวแถวนี้แหละ
ขอขอขอคิวก่อนขอคิว
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
นี่เห็นแล้ว เขาเข้าสิบเอ็ด
สิบเอ็ดนะ
เฮ้ย
นี่ไงก่อแตก
มันอยู่ไหน
นี่ไงเว้ยมันไปชูเพื่อน
หลังนี่หลังนี่ นู่นก็มี
เอาเลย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  เดี๋ยวอันติอันเนี้ยอันติแก๊สชาร์จเลย
ได้ได้ได้
อุ้ยเอ้ยมันมันอยู่โอ้โห
โอ้ยเพื่อนมันอยู่ตรงนู้น
อยู่หลังโล่ ลูดเลย
ก็แตกก็แตกก็แตก
กำลังไปกำลังไป
หลังหินก็แตก
โอ้ย
ปาหินแล้ว ปาแก๊สไปแล้ว
เฮ้ยฮิวชินฮิวก่อนชินฮิวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมพี่จูให้เดี๋ยวพี่จูให้
บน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 
บนบนบน
มันจะตั้งป้อมมันจะตั้งป้อม ไม่ตั้งไม่ให้ตั้ง
เราอยู่เราเราอยู่ในวงเราอยู่ใน
เดี๋ยวละ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
เงียบ
cover หน่อย cover หน่อย
ไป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 
ไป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 
ก็แตกก็แตก
แกน
ก็แตกโลโลโลเอาเลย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 ได้ได้โลโลโล
ร้อยร้อยร้อย
โอ้ยเพื่อนมัน
ตัวหลังตัวหลังเลยเอาตัวหลังเลยเล่นตัวหลังเลย
ได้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 
เร็วชุบได้นะเนี่ย
สวย จะจะบอกเลยนะว่าผมมายิงเกาะแตกหมดทุกตัวเลยถ้าดูในคลิปอะเดี๋ยวไปดูในคลิปได้เลยคือทุกตัวทุกคนสนับสนุน ผมยิงเกาะแตกหมดเลย
แต่ระวังอีกตีหนึ่งนะไอ้ตีที่ไล่เวทอะ
อ่าใช่ใช่
ตีหนึ่ง เมื่อกี้มันไปชุบเพื่อน
เดี๋ยวขอฮิวก่อน
เมื่อกี้อะโหโคตรโคตรโหดเลยจบด้วยโมซัมบิกอะ
อืมได้อยู่โอ้ มันอยู่บนอยู่บนบนหัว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 
มาแล้ว
ไม่ไม่รอด
ลงมาลงมา เอ้าชิบหายหนีก็ไม่บอก
โอ้ยระเบิด
ผมผมไม่รอดผมไม่ผมต้องหนีก่อนไม่งั้นตายตายตายมันอยู่บนอยู่ข้างบน
เดี๋ยวหลบก่อน ขึ้นเลยเลย
เหี้ยล่างปลอมชิบหาย หมดเลย
ได้ที่แอบแล้วได้ที่แอบแล้ว
โอ้ยยังไม่จบอีก
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกอม่วงไอ้เหี้ย
มาช่วยชิงหน่อยมาช่วยชิงหน่อยเจ็บเลย หลัง
มีกอแตก
เจ็บอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยพาว
โอ้ย เจ้าพก อ่า นี่ไงนี่ไง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
น็อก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 
ถอยก่อนเจ็บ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 แล้ว
ก็ก็ก็ยี่สิบยี่สิบ
ยิงเลยยิงเลย
ก็แตกก็แตกก็แตก
นี่ไงก็แตกก็แตก
เอาเลยเอาเลย
ตาย
เอ้ย
เดี๋ยวไปเก็บชีสทิ้งก่อน
คือผมอยู่คือผมอยู่ซอกเนี่ยอยู่ซอกนั่นอะ
ไม่ได้น่ากลัวเลย
อยู่ดีมันลงมาเล็งผมเลยอะ น่ากลัว
ก็ ผมก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
กลัวเหมือนกันนะ
พาวเลอร์โอ้เสียดายว่ะ
ผมบอกเลย
เอาซะหมดเลยนะ
อืม easy
อืม เจอแล้วหมดละ
easy ทำไมเรารู้สึกว่านี้มันง่ายๆอย่างว่าโดยส่วนตัวนะผมรู้สึกมันง่ายเลย
รีบไปชุบก่อนวงบีบ
อืม วิรีใส่นี่ ตอนนี้รีรีผมใส่นี่แล้วอะรีผมใส่สโคปทอง
น่าจะไม่ได้ฟังสักคนนะ
ก็แป๊บนึงสิชิน พี่ชุบพี่ชุบ
ไม่ก็ ชุบด้านหลังอะถ้าเกิดพี่วิ่งไปตอนนั้นก็น่าจะได้แหละแต่ตอนนี้วงบีบละ
เอาเอาตรงนู้นดีกว่า
หกก็น่ากลัวเหมือนกันนั่นเนี่ย
อืม
เฮ้ย
แป๊บแป๊บ
อะไรอะ ตีข้างหลังเหรอเฮ้ยตีข้างหลัง
ไปไปไปชุบไปชุบเพื่อนก่อนไปชุบไปชุบเพื่อนก่อนนะ ไปชุบเพื่อนก่อนแล้วเราแล้วเอาปืนอะไรให้ชินดีชินเอาปืนรีป่ะ
ก็ปืนของผมอะเอาปืนเลยก็ได้
อันนั้นเดี๋ยวพี่ให้รีรีไปเอาป่ะ พี่มีรีกับวิงแมนตอนเนี้ย โหยิงไปข้างหน้าเลยพี่ถ้าพี่ถ้าพี่
อุ้ย นี่นี่นะแถวแถวเนี้ย
พี่ถ้าเราชุบเราชุบนี่มันจะได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้
ได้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 ผมไม่สงสาร
เนียนเนียนเอาชินพี่เชื่อมั่นว่าเราจะเราจะชนะไปด้วยกัน
ไม่ใช่ลงมาเหมือนตอนนั้นนะเห็นศัตรูเป็นเพื่อนนะผมไปหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกล่องให้ดูดิว่าจะมีมีโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวประตูเวทเนี่ยนะ
ไม่ไม่มี
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ดูมุมบนให้
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลยังไม่มายังไม่มา
มันน่าจะลง
เหี้ยเหี้ยตรง
ชินมา
มัน
ชินมาเอา
นู้นตรงนู้น
วิ่งมาแล้ว
วิ่งมาแล้วเหรอ
วิ่งมาแล้วตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นโอ้ย
หาที่ซ่อนเข้านี้
ปืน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 
ชินชินวิ่งเข้ามาก่อนมาหาพี่ก่อนมาหาพี่ก่อนมาหาพี่มาหาพี่มาหาพี่เข้าบ้านเข้าบ้าน
บิ๊กแมนบิ๊กแมนบิ๊กแมน
เอาเอา Wingman ก่อนเอา Wingman ไปก่อน เอาเอา scope ไปชินเอา scope ไปเอาเอาเอา red dot ไปเอา red dot ไป
ไม่ใช่บิ๊กแมน
เอาเอาเอากระสุนด้วยเอากระสุนด้วย
โอเคโอเคโอเค
ชิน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 รีบรีบกระสุนมาสักหน่อยได้ไหมเอามาสักหน่อยได้ไหมมันโดนมันโดนตีหลังมันโดนตีหลัง
อ๋อมันโดน เดี๋ยวนะ มันโดนที่หลังเหรอ
แบ่งแบ่งกลับมาโอเค thank you
เดี๋ยว
มาโดนที่หลังเหรอ
ใช่ใช่มันโดนตีหลังตีหลัง
เดี๋ยวแอบไปดูแป๊บ
รีบฟังผมรีบฟังหมดนะ
เออชินรีบฟาร์มเลยชินยังไม่มีเกาะด้วยซ้ำนี่
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว ใครปั๊มยา นี่ในบ้านนี้
อยู่นู่นอยู่นู่น
ไปก่อนละ
นี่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  ใต้นี้ใต้นี้ตัวนึง
สแกนให้ละนั่นไง
ใหญ่ใหญ่ นั่น
เมื่อกี้มีคนพูดหยาใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
อยู่ใต้บ้านอยู่ใต้บ้านใต้ถุนใต้ถุน
เอาไหมใต้บ้านอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน skin ผมกันได้มันถ้ามันมามันก็ต้องใช้ ulti ไม่ได้
เนี่ยอันติพร้อมแล้วเนี่ยของคอติกเนี่ย พร้อมปลา
ยัดเอ้ย กอแตกกอแตกกอแตก
เดี๋ยวฟังอย่าบัง เปิดประตู
เออโดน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 ไปสิบเดี๋ยวผมเนียนเนียนฮิวก่อน
ให้สแกนให้
แป๊บนึง ขอขอเนียนฮิวก่อนอยู่ในบ้านพี่พี่ปา
อุ้ยเหี้ยสามตัว
ulti เลยก็ได้หลังลอง
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งอุ้ยอุ้ยข้างในข้างใน
อย่าพี่ออกมาก่อนออกออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน
ตีอื่น
มันแห้งอยู่ปะ
นี่แหละแถวแถวเนี้ย
นี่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 
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
อุ้ยเชี่ยเอ้ยหน้าโอ้โหมองหาเลยไม่เจอเลย
เฮ้ยตีอื่นตีอื่น
ดาว
ตีเสือกตีเสือกตีเสือกพี่พี่มาลงประตูมาแล้วหลัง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 
ดาวดาวตาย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 หมดตายหมด
โอ้มองอะไรไม่เห็นเลย เกาะก็หมด
เนียนเนียนเนียนอยู่เราเราเราใช้พิษ
พี่เออไอ้ช่วยด้วยดิช่วยด้วยดิ
เราใช้พิษเราใช้พิษก่อน
แป๊บเกาะหมดเกาะหมด
ก็หมดก็หมด
ทนไว้ โอ้ตายแน่ตายแน่
โอ้ เราโดนกี่ที่เนี่ย อ่าไม่นะ
ว้า
เดี๋ยวละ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 ปีดิปีดิ
มันต้องกดทีเดียว สปีดประกอบนี้คอยกด spacebar อะไรพี่
มาแล้วมาแล้ว มันปีน
ชื่อสยองขวัญ
ขอร้อง
มันวิ่งสไลด์วิ่งสไลด์เนี่ยเสียงเนี่ย
นี่ นี่นี่
มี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 สไลด์อยู่ตรงฝั่งนู้นนะไม่ใช่สไลด์ฝั่งนู้นนะ
ไอ้เหี้ย
เอาเองเอา
เอาเอาเอา
เอา
เฮ้ยเราเราแล้วถ้าชุบมาอย่างนี้แล้วจะทำไงอะวิ่งเหรอ
เออ
สักพักชุบไปมีกระสุนผ่านเลย
วิ่งอะต้องวิ่งแล้วอะคือที่เรารู้ว่าต้องต้องเข้าต้องเข้าไปในเนี้ย
โอ้กระบี่เออ
ต้องเข้าไปใน emergency ไอ้นั่นอะ energy energy depot อะต้องเข้าตรงนั้นแล้วอะ
รถอะที่จอดรถอะ
เข้าเข้าไปที่ energy depot พี่เพราะเพราะว่าเรามีโอกาสรอดต่ำมาก energy depot energy depot
เราไปสู้ไม่ได้เลยหรอก
ลงหัวเลย
เอ้ยเฮียเฮียเฮียมามามาคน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 
เราไปอุ้ยอุ้ยสไลด์มาสไลด์มาเฮ้ยไม่มีใครมาเอาอันตีผมก่อนเลยจบละ
แวะแวะ
ใครไปรู้วะ
ถอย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 
กอแตกกอแตก
ดาวดาวดาว
สวยสวยมีไม้ต้นไม้ต้น
ดาวดาวดาวอุ้ย
สวยสวย
ยี่สิบก็หมด ก็โกงเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ย
สวย
เอา
ถ้า
หายแล้วล่วง
ฮัลโหลครับ
คือที่ชุบที่ชุบที่ชุบมันอยู่นอกอะเล่น
เล่นด้วยได้ไหม
Apex ครับ
อ๋อ Apex โอเค
อืม
Already inside the ring.
โอ้
Now they'll have to come to me.
มันจบไปแล้วล่ะ
เฮ้ยมัน มันกระโดดไล่
ได้ที่สามอะ โอ้ my god.